คุณทักษิณ จะ ได้พักการพักโทษ เออสื่อตีข่าวกันวุ่นวายมันจะเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้ คุณทักษิณจะมาเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนให้โง่เหรอ คือการครอบงำพรรคอ่ะจากบุคคลภายนอกมันทำไม่ได้ คือเขาจะเปลี่ยนทำไมอ่ะแล้วอีกอย่างอ่ะ ก็เศรษฐีกวนตัวเศรษฐานี่แหละ เป็นตัววาง เกี่ยวกับตำแหน่งนายกอะนะ เพราะนั้นก็ อย่าไปคิดมากเลย คือผมเห็น นักข่งนักข่าวก็วิเคราะห์กันมั่วไปหมดอะนะ <laughs> ตลกอะ คุณทักษิณเนี่ยผมว่าเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก คือวางมาแล้ววางมาแล้ว คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ถ้าคุณเศรษฐาอยู่ได้สองสมัย นั่นหมายความว่าเพื่อไทยปักหลักมั่นแล้วก็ นั่นแหละ อาจจะหกปีข้างหน้า อาจจะหกปีข้างหน้านะคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะได้เป็นในเมื่อสี่สิบกว่าผ่านไปแล้ว ผมเห็นคุณเจิมศักดิ์มาพูดมาพูดอะไรก็ เป็นไงคนหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคเขาระบุไว้เลยว่าต้องอายุเท่าไหร่ เจิมศักดิ์ก็เป็นเรื่องที่ ผมว่าคนทานกันหมดแล้วไง ความคิดของเจิมศักดิ์